109 นะครับ ก็วันนี้มาก่อนรถธรรมดา 21 ที่เสียเวลามา100กว่านะฮะ ก็จะรอหลีกกับ 408 นะครับ เห็นไหม นานๆที 109 จะรอหลีกบ้าง นะครับ พี่ได้ชี้ทางบวนนะฮะ เดี๋ยวบอกว่าหมายเลขอะไร นะครับ ขอถ่ายตรงนี้แล้วกัน ส่วนรถท้องถิ่น 408 ก็ออกจากวังกลางมาแล้ว นะครับ ตามเวลานะฮะสำหรับ 408 ความจริงก็อยากขึ้นไปถ่ายบนสถานีหรอก แต่ว่าท่านผู้ชมก็คงทราบสาเหตุเนาะว่าทำไมผมถึงไม่ขึ้นไปถ่ายบนนั้น นะครับ คือไปถ่ายได้แหละ แต่ ผมไม่รู้ไงว่าไอ้ลุงคนที่สระน้ำมันจะมาไหม นะครับ โอเค เครื่องกั้นลงแล้วนะครับ 408 กำลังมานะครับ คือผมไปถ่ายได้นะครับ แต่ว่าคือผมก็ไม่ได้คือผมก็ จะบอกว่าไงดี คือผมก็ไม่ได้กลัวไอ้เฮียลุงคนนั้นขนาดนั้นหรอก แต่เกลียดขี้หน้ามันนะครับ ไม่อยากเจอหน้ามัน นะครับ เอาตรงนะ ตอนเนี้ยเหมือนจะเป็นมิตรกันก็จริง เพราะว่าไปงานบวชมา มันมาที่ตรงตัวผม มันมาขอตังค์ผม เพราะว่าผมไปงานบวชไง นะครับ ผมก็เลยให้มันไปนะครับ อย่างที่บอกอะสมัยนี้มันไว้ใจใครไม่ได้ ไว้ใจใครไม่ได้เลยนะครับ อยู่บางมูน่าเขาอาจจะเป็นมิตรกับเราก็จริงนะครับ แต่พออยู่ชุมแสงเนี่ยอาจจะเป็นศัตรู เห็นไหมต่างกันลิบลิ่ว มองคุยอะไรอะ แล้วก็มีศัตรูคนหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ 100% นะครับ เวลาที่ผมมาถ่าย201นะ มันชอบใส่ชุดสีขาว อันนี้ไม่ใช่ลุงนะครับ อันนี้เป็นพี่ นะฮะ เป็นพี่ชายที่แบบ อายุ 20-30 นั่นแหละ ไอ้เหี้ย คือกูมาถ่ายเฉยๆ แล้วมึงจะมองหน้ากูทำควยอะไรอะ ไอ้เหี้ย มึงไม่เคยเห็นคนถ่ายรถไฟไง แต่ไม่ได้มีเรื่องอะไรกับเขานะ แต่เขาแค่มองหน้านะครับ สมัยเนี้ยแค่มองหน้าก็มีเรื่องกันแล้วนะครับ คนไทยเราอย่างนั้นแหละ นะฮะ อุ้ย โทษที โอเค 408 กำลังมานะฮะ วันนี้ 211 เสียเวลาเยอะนะครับ 109 ก็เลยแซงมาก่อน นะครับ คือ2ขบวนนี้อ่ะต่อให้แซงมา คือมันแซงอยู่แล้ว นะครับ โอเค 408 กำลังมานะครับ คือผมไปอยู่ตรงข้างพี่ชายเขาได้นะ พี่ชายที่อยู่ตรงนู้นอ่ะ โอเค 408 มาตามเวลาครับ โอเค เข้าไปแล้ว โอเค 109 ออกได้ ถ้าเกิดว่ามีพ่อค้านะครับ ที่เขามาเนี่ยกลางคืนอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะรีบขึ้นนะครับ ช่วงนี้วันหยุดคนก็จะเดินทางเยอะนิดหน่อยนะฮะ โอเค รางสองก็ได้เวลาของ 109 แล้วนะครับ เสียงฮิตาชินะฮะ เสียงหวีดอย่างนี้นะครับ ออกมาแล้วฮะ 408 ก็ตามเวลานะครับ โห 109 ช้าจาก 16 เพิ่มไป 19 นะฮะ เกือบ 20 4510 ฮะ นี่แหละฮะ บางวันมาก่อน 211 นะฮะ แซงมา 408 ตามเวลานะครับ โห คนเยอะมากนะฮะ ออกไปทั้งสองขบวนอย่างสวยงาม 408 และ 109 สองพี่น้องนะฮะ